เจ้าสบายดีเนาะมาเว้าเรื่องตัวนี้เนาะพวกแม่ยิงเนาะที่มักเฮ็ดนมฮะนะมักเฮ็ดนมใหญ่ๆฮะบึ้มๆบั่มๆฮะขอบอกเลยเนาะตัวนี้เนาะก่อนมึงสิเฮ็ดนมฮะนะขอให้มึงหันไปเฮ็ดฮีมันก่อนเนาะให้ฮีมึงน้อยๆก่อนก่อนมึงสิเฮ็ดนมใหญ่ๆฮะนะกูดูดจนแบบโอ้ยผู้สำหรับผู้ซ้ำเรานี่นะจนแบบคนใหญ่บลึมบลาผู้กูยอมเนาะขอโทษตัวนี้เนาะมาเว้าเนาะบอกให้แบบแม่ยิงฮะนะทุกคนโลดเนาะแบบเออไผๆก็อยากต้องการโดยเฉพาะแฟนกูเนาะเอาไปเอามาขอแต่เฮ็ดนมเฮ็ดนมนมกูก็เฮ็ดให้แล้วยังว่าเออยังบ่พออยู่มึงสิเอาส่ำไหนกูบอกแน่มึงสิเอาส่ำไหนส่ำนมแม่กูบอกมันบ่ได้ดอกนมแม่กูมันยานแล้วมึงก็แบบไปคิดนะตัวมึงเว้าหั่นนะตัวมึงคอฮะกูบอกให้คิดแต่ตัวนี้เนาะโคตรแม่โคตรชิบหายมึงเฮ็ดตัวนี้นะกูจะบ่มีเงินสิเฮ็ดเลยฮะมึงก็อยากเฮ็ดนมเฮ็ดนมฮีมึงก็โอ้ยจนมันเปื่อยแหละให้มึงเฮ็ดเออสวัสดีครับผมตอนนี้ผมจะมาพูดนะครับเรื่องเออเด็กเสิร์ฟเนาะมีในห้านหนึ่งเนาะคอยไปในคืนนั้นในวันที่วันที่สิบห้าเนาะไปในคืนนั้นนะแบบแต่งตัวโคตรรอโคตรแม่โคตรพองรอเลยกูตอนนั้นสภาพโคตรรอนะใส่เพชรใส่คำพูนะปะนั่นกูยางไปเด็กเสิร์ฟเนาะในห้านห้านหนึ่งกูสิเว้าโคตรเฮียมันนะโคตรแบบบ่ต้อนรับคนรอๆคือกูเนาะโคตรสิพายแม่งเอ้ยกูได้ยางไปในคืนนั้นเนาะไปนั่งในโต๊ะโต๊ะหนึ่งกูคอเนาะแบบเออกูสั่งอาหารเออสิ้นดาดเนาะมันก็เลยหนาใส่กูเนาะกูคิดว่ามันมันมากูสิพายยังมันด่าพอกูแบบด่าแบบอุ้ยกูก็เลยสั่งเนาะสั่งแบบเออสิ้นดาดกูก็กินแบบทาอยู่หันกูไปประมาณแปดโมงเนาะเก้าโมงจึงได้จินดาดหันกูก็เลยด่ามันเลยในตอนนั้นเนาะมันก็โคตรแบบจะหายกูนะมันมาสิแจ้งตำรวจกูว่าแจ้งรถกูว่ากูบ่ย้านรถตำรวจมันท้ามาย้อนนั่งจุบยานตำรวจกูว่ากูพอกูหันเป็นหัวหน้าตำรวจในนั้นเนาะเออนี่พาให้คิดเนาะจำพวกแบบเด็กเสิร์ฟนะจะได้แต่พวกเงินเงินมีเงินมียังหันกูก็มีสมุขีนะมึงจะไกลฮะเอาโลดกูบ่หายมึงดอกเจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้เนาะก็มาเว้าเรื่องฮูขี้ใส่กันเนาะเออกับผู้หญิงเนาะมันส่วนหลายเนาะมักให้ล้างมักให้เลียฮูขี้เนาะสียังบ่แล้วยังมาให้เลียฮูขี้กันอีกตัวนี้ก็มาเว้าเรื่องหน่อยนึงเนาะให้พาคิดแน่ถ้าถ่ายเออก็ก่อนให้กูสีให้มึงล้างในฮูขี้อ่ะกูมินเกือบตายกูมินจนไอ้หลากไอ้เลืออยู่มินจนแบบคือไก่ตายห่างหาสิบปีนี่มึงหายก่อนกูล้างมึงกะโอ้มึงให้กูเรียกมึงก็ล้างก่อนกูมินจนแบบชิบหายแล้วนะตัวนี้ฮะผากบ่คิดเนาะให้ผู้หญิงเนาะก็ไม่ให้กูเปิดซิงให้มึงล้างก่อนฮูขี้นะอย่าให้กูเตือนมึงหลายปานนั้นว่าอู้ฮีคู่ขี่กูหอมหอมพองดิสีจนแบบน้ำแตกให้กูเรียกกันอีกเขาผากไอ้คิดเนาะเอากราบสบายดีก่อนนอนนะท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็มาเว้าเรื่องหน่อยหนึ่งเนาะเออเรื่องมีว่าคือผู้สาวหั่นนะพวกแม่ยิ่งเว้าเลยพวกแม่ยิ่งเนาะนี่เนาะเออว่าก่อนสิให้นะก่อนสิให้เปิดเปิดเปิดซิ่งมันเนาะเปิดซิ่งมันหั่นก็อยากให้มันหั่นนะให้แบบมันให้ละเออให้กูเลียฮีมันหั่นนะขอบอกตรงๆเนาะกูบอกตรงๆให้มึงล้างก่อนฮีมึงหั่นนะกูเลียจนแบบอุ้ยโคตรมันมินหั่นนะขอบอกเนาะตัวนี้เนาะให้ผากแน่ก่อนสิให้มึงกูเสียให้มึงล้างแน่ฮีมันหั่นฮีแตกที่แปดที่ดำมินกว่าเป็ดไต่ห่างสาวปีพูให้กูได้เลียหั่นนะอุ้ยข้อผากแท้ตัวนี้หั่นนะข้อผากแท้ให้พวกมึงฮะจงล้างแน่ฮีฮะให้กูเรียกหูขี่นี่หูขี่มันก็เซ็ตแน่ก่อนมึงขี่ฮะให้แต่กูเรียกหูขี่แม่มึงเอ้ย